มีนิทานเรื่องหนึ่งมาเล่าให้ท่านฟังพระราชาองค์หนึ่งมีอำมาตย์คู่ใจมีอะไรชอบปรึกษามันเพราะเนี่ยคิดดีปรึกษาที่ไรสบายใจทุกครั้งมีวันบ้านเมืองเกิดกบฏลุกร้อนเป็นไฟพระราชาไม่สบายใจทำไงเว้ยบ้านเมืองไม่สงบเว้ยเรียกอำมาตย์ปรึกษาเฮ้ยมึงมาดูที่บ้านเมืองกูกบฏเป็นไงดีวะ บ้านเมืองกบฏก็ดีแล้วพะยะค่ะดียังไงว่าบ้านเมืองกบฏมันไม่สงบมันดีตรงที่พระองค์จะคิดได้ตอนนี้ใครคิดจงรักภักดีต่อพระองค์คนไหนคิดทรยศพระองค์รู้ได้ในเวลากบฏเท่านั้นพะยะค่ะบ้านเมืองสงบสุขพระองค์ไม่มีสิทธิ์คิดหรอกครับไม่มีสิทธิ์รู้ว่าเขาคิดกันยังไงเออใช่กูรู้แล้วใครคิดไม่ดีกับกูบ้างกูจะปราบให้เรียบ ลุกขึ้นปราบกบฏราบคาบบ้านเมืองกลับมาสงบสุขเห็นไหมครับ มีวันพระองค์จะเสด็จทรงม้าตัวโปรดม้าตัวนี้รักมากเลี้ยงมาตั้งแต่ตัวเล็กๆมาจะทรงม้าปั๊บม้าพยศสะบัดหนีเข้าป่าหายไปหลายวันพระองค์ทรงคิดถึงม้ากลุ้มพระทัยรู้จะทำไงเรียกอมาตย์มาปรึกษาเฮ้ยมึงมาดูที่ม้ากูหายทำไงดีวะม้าหายก็ดีแล้วพะยะค่ะ เป็นท่านนั้นที่ม้าหายดีไหมล่ะรักมากอ่ะมันดีไงว่าม้าหายกูรักมากนะเว้ยตัวเนี้ย มันดีตรงที่พระองค์ยังไม่ได้ขึ้นทรงก่อนนะพะยะค่ะถ้าพระองค์เกิดขึ้นทรงไปแล้วหายทั้งพระองค์หายทั้งม้า ป่านนี้จะยิ่งแย่กว่านี้นะพะยะค่ะโอ้โชคดีกูขึ้นไม่ทันเว้ยป่านนี้กูหาตัวเองไม่เจอแล้วนะ กลายเป็นโชคดีหาตัวใหม่เลี้ยงสบายใจกว่าไหมล่ะเห็นไหมวิธีคิดท่านเจออะไรไม่แปลกหรอกครับมีวันพระองค์แหมได้พระแสงดาบมาใหม่กวัดแกว่ง หล่นหลุดมือตกใส่ฝ่าพระบาทโดนนิ้วฝ่าพระบาทชุบด้วน5 นิ้ว นั่งนิ้วด้วนอยู่หลายวันนั่งนิ้วกูหายไปไหนวะเนี่ยเว้ยเจ็บก็เจ็บเอาไงดีวะเรียกอามาภาษาเฮ้ยมาดูดินิ้วกูด้วนทำไงดีวะอามาก็ทูลนิ้วด้วนก็ดีแล้วพะยะค่ะ นิ้วด้วนดีเลยมึงด้วนอย่างกูบ้างไหมเนี่ยกูเจ็บนะเว้ยไอ้นี่พูดจาไม่เข้าหูเอาไปขัง สั่งเอาไปขังลืมถามว่ามันดียังไงนิ้วด้วนปรากฏว่าไม่มีเรื่องถามมันหลายปีก็คิดว่าไม่มีมันไงก็ลืมไปขังลืมมีอยู่ปีพระองค์เสด็จประพาสป่าล่าสัตว์เกณฑ์อามาตย์เสนาผู้ใหญ่ทั้งเมืองตามขบวนเสด็จขบวนใหญ่ไปเป็นกองทัพเลยครับเข้าป่าลึกขึ้นลึกขึ้นไปถูกคนป่าเผากินคนจับได้ พอไปจับได้มันก็ไปขังไว้มาต้มกินวันละคนสองคนคนพระราชาในอวบอ้วนผิวพรรณดีน่าจะอร่อยสุดเก็บไว้ใน กินไปเป็นปีหมดขบวนครับถึงคิวพระราชาเอามาล้างตัวเตรียมต้มตกใจกันทั้งเผ่าไอ้ลูกน้องไปรายงานท่านหัวหน้าคนสุดท้ายมีปัญหาเอาไงดีเป็นไรวะนิ้วมันไม่ครบมันเอาไงอ่ะเฮ้ยนิ้วไม่ครบกินไม่ได้เว้ยกินพวกนี้มันจะเป็นอัปมงคลกระเป๋าเรามันมาทางไหนปล่อยไปนั้นอย่าไปยุ่งกับมัน โชคดีครับเดินนิ้วด้วนกลับเมืองครับ พาป่าเป็นเดือนถึงขึ้นครองราชย์เป็นปกติปกครองบ้านเมืองอย่างผาสุกมีวันพระองค์สบายพระทัยก้มเห็นฝ่าพระบาทไม่มีนิ้วเฮ้ยนิ้วกูไม่มีโชคดีจริงๆว่ากูรอดตายเพราะไม่มีนิ้วกูจำได้มันมีคนบอกนิ้วด้วนดีเฮ้ยมันยังอยู่ไหมวะให้ไปเอามาดูนี่เลยโอ้ตายแล้วตายแล้วมามามา อามาตย์มานั่งข้างหน้าหนวดเครายาวเฟิ้มเลยครับลืมไปแล้วว่าขังมันเฮ้ยขอโทษเจ้าจริงนะว่าได้จับเจ้าขังคุกโดยไม่ได้ถามว่านิ้วด้วนมันดีไงดีจริงๆเดี๋ยวข้าจะปูมเลยให้มึงเต็มที่เลยนะเว้ยขอโทษเลยที่กูไม่ได้ถามก่อน อามาตย์ก็ทูลที่พระองค์สั่งให้กระหม่อมติดคุกก็ดีแล้วพะยะค่ะเฮ้ยติดคุกมันดีไงวะถ้าพระองค์ไม่สั่งให้กระหม่อมติดคุกป่านนี้กระหม่อมถูกแดกไปเรียบร้อยแล้วพะยะค่ะ มันน่าจะขบวนเดียวกันไหม